วันนี้อยู่กับ SPU Showcase มาพบกับหนุ่มหล่อจอมทะเล้นดีกรีระดับ brand ambassador จากคณะนิเทศศาสตร์ สาขาการออกแบบสื่อสารออนไลน์ อย่างน้องโร บอกเลยว่าเขาจะมาถ่ายทอดความเป็นล้านนาให้ทุกคนได้รู้จักกัน จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
สวัสดีครับโลท่าเลมลซีประสงค์สุขครับเป็นคนจังหวัดพะเยาครับเป็นละออนแบบว่าเป็นคนเมืองเอียก็มาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาการออกแบบสื่อสารออนไลน์ครับ
สวัสดีค่ะน้องโร จะบอกว่าวันนี้พี่มีเกมมาให้น้องโรได้เล่นกัน บอกเลยว่าง่ายมากไม่ยากเลย แต่น้องโรต้องฟังกติกาดีๆ เกมนี้จะมีชื่อว่า story นี้มีเรื่องเล่าอ่ะจะบอกว่ากติกามีง่ายๆ อย่างที่บอกไปก็คือ พี่จะมีคำถามให้ จะยิงคำถามให้น้องโร น้องโรแค่ feedback คำตอบเป็น story มาให้พี่ได้ฟังกัน ถ้าน้องโรพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ความเป็นตัวเองครับรู้สึกว่า represent ความเป็นแบบคนความเป็นคนเมืองคนเดียวอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ากรรมการอาจจะหันว่าเฮาแตกต่างหรือเปล่าเฮาก็บ่ฮู้ <laughs> ครับสอดคล้องครับเพราะว่าโดยปกติที่โลทำงานอยู่แล้วอย่างมันก็แบบมันก็เหมือนกับโลเฮียน โอ ซี เอ็ม ไปตัวอ่ะมันก็จะมีทั้งแบบว่าการสร้างตัวตนอย่างสร้างจุดเด่นให้ตัวเก่าวิเคราะห์ตัวเก่าอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ต้องนำจุดเด่นของตัวเก่าอะไปขายให้คนแบบว่าให้คนได้หันว่าเอ้ยเราก็เป็นจะอี้จะอี้ให้คนจำเขาได้อะครับจริงๆโลกำลังเลระหว่างแบบว่าภาพยนตร์กับ โอ ซี เอ็ม แต่ว่าด้วยการที่แบบเราทำงานปกติของเราอยู่แล้วอะมันก็อยู่แบบ TikTok ไอ จี อย่างเงี้ยก็เลยแบบเลือกเรียน โอ ซี เอ็ม เพราะว่ามันดูตอบโจทย์ของเรามากกว่าแล้วมันสามารถเอาไปใช้ในอนาคตได้อะเราก็เลยเลือกเรียน โอ ซี เอ็ม เราคิดว่ามันต้องแบบว่าเขาต้องเชื่อในตัวเก่าอะเพราะว่าความเชื่อมันแบบมันก็เป็นแรงขับเคลื่อนอีกแรงหนึ่งที่สามารถให้เราไปถึงจุดที่แบบเราอยากจะไปได้ครับและแถมอย่างเราก็ต้องฮักตัวเก่าด้วยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ฟังดูง่ายแต่มันทำได้ยากมากในยุคปัจจุบันเนี่ยแต่ถ้าสมมุติเราฮักตัวเก่าได้อะทุกอย่างมันก็จะแบบมันจะง่ายมากครับถ้าเป็น ไอ จี ก็จะเป็น ro underscore j r s f i x ครับ TikTok ก็พิมพ์ว่าโรได้เลยรอเรือสระโอ แล้วก็ Facebook ก็จะเป็นโรถ้าเล่นไม่ได้สิบประสงค์สุขเป็นภาษาอังกฤษครับก็ฝากติดตามโรตัวนะครับก็อย่าลืมว่าการสร้างตัวตนก็ต้องแบบว่าควบคู่กับความมั่นใจของตัวเก่าตัวก็เหมือนกับที่นี่ครับที่เชื่อในตัวเฮานิเทศ SPU ครับ